สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กันก็จะมา ขอบคุณนะคะกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมงานประกวดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ผลประกอบการก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับนะคะ แล้วก็
มาค่อนข้างถล่มทลายนะครับ
ค่ะ
ยินดีมากครับที่ที่มาแบบติดตามเราแล้วก็เข้ามาในงานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียวนะครับเกินคาดนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมงานไม่ว่า เอฟ ซี ของทางเราของทางเพื่อนๆที่เข้าร่วมงานที่แนะนำกันมานะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ
ครับ
ในครั้งนี้นะคะ ก็อุปสรรคใดๆก็ไม่มีแม้จะแม้จะเกิดอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็โดนโจมตีบ้างอะไรบ้าง ก็ถือว่าเป็นที่แบบยอมรับได้ค่ะนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะคะ
อืม ฝนตกก็มาตกตอนเย็นแล้วนะฮะก็
<laughs> อุปสรรคภัยทั้งหลายก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะฝนตกก็แต่ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจริงๆนะคะ ที่ที่มาร่วมงานของเรา
อืม
ด้วยใจจริงๆนะคะ หลายๆท่านยอมรับเลยค่ะว่ามาด้วยใจ
ครั้งนี้อาหาร
ไกลแค่ไหนก็มานะคะ
อาหารเครื่องดื่มก็ค่อนข้างที่จะครบครบพร้อมพันพร้อมพันนะครับ
ใช่ค่ะ อาหารเครื่องดื่มเราก็ประชาไอบริการให้ถึงเต็มที่นะคะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านี่เรายังไปไม่ถึงเลยนะคะ เอฟ ซี ก็มารอแล้วนะ ก็เราก็เลี้ยงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลย จนเลิกงาน เพราะเรากลับไปไหนกันไม่ได้
ยัง นะครับก็แจกซาลาเปากันนะครับ
<laughs> ค่ะ ก็ทานกันตั้งตั้งแต่เช้าเย็นๆนะคะต้องการเลี้ยงเต็มที่นะคะ ในส่วนของงานประกวดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ใบเซอร์
ครับก็สามสิบวัน
นะคะก็อีกสามสิบวันนะคะ ของน้องกันไม่เคยเกินนะคะ เกินเต็มที่ก็ไม่น่าจะอาทิตย์เดียว
แล้วใบเซอร์เราสวยงามนะครับขยายชัดเจนนะฮะ
ค่ะ อืม ชัดเจนนะคะ ใบเซอร์ เอ สี่ ของเราก็ยังชัดเจนอยู่นะคะ ก็ชัดเจนภาพภาพชัด ภาพสวยคมชัด แล้วก็เนื้อหานะคะ ในส่วนของใบเซอร์ก็ชัดเจนระบุอย่างถูกต้องนะคะ ว่าพิมพ์ทรงวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะระบุให้ถูกต้องนะคะ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อที่น้องกันได้ แล้วก็ในส่วนของหนังสือเนี่ย ก็อีกสักต่อจากนั้นอีกสักเดือนหนึ่งถ้ายังไงแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
ครับก็คราวนี้เราก็จะมีเปลี่ยนแปลงเออปกติเราก็จะเป็น เอ สี่ ที่แบบเคลือบเคลือบใช่ไหมแต่ครั้งนี้ก็จะมีอีกรูปแบบรูปแบบหนึ่งออกมาเดี๋ยวเราจะ
ใช่ค่ะ
แนะนำ
ได้ค่ะอ๋อ
อธิบายแจ้งอีกทีหนึ่ง
เออพี่เชษจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับบรรดาใบเซอร์นะคะ ก็เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าจะเป็นแบบไหนยังไม่รู้เหมือนกัน
นะครับ นะครับแล้วก็เงินรายได้ครับเราก็จะทำเอาไปร่วมบุญนะครับในช่วงกฐินปีนี้นะครับ
คือคือ ใช่ค่ะ รายได้รอบนี้เราก็จะไปเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะ ในส่วนของวัดเกรียงไกรเหนือนะคะ น้องกันขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ในส่วนของการทำบุญ ในส่วนของเงินทอดกฐินนะคะ ปีนี้นะคะ ถ้าใคร สนใจพระเครื่องที่ต้องการลงไว้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์เราก็จะไปทำบุญค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะลงว่าเราจะทำบุญยังไงนะครับมีเรามีหลักฐานในการ
ใช่ค่ะ มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่
การทำบุญจริงๆนะครับ
แต่ทางวัดแจ้งมาแล้วนะคะ ในส่วนของกระทอดกฐินก็วันที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองหรือประมาณนี้แหละ หรือว่าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอออยู่แบบประมาณนี้
ครับ
เดือนตุลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกฐินร่วมกัน
ทอดกฐินทอดกฐินเสร็จก็เจองานครั้งต่อไปนะครับ ครั้งที่สิบหก
ก็ ครั้งที่สิบหกก็ในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะคะ
นะครับ สามสิบ
หลังกฐินเราเจอกัน
สามสิบเดือนสิบเอ็ดนะครับ ก็เจอกันนะครับ
ใช่ค่ะ
รายได้ก็เหมือนเดิม
ก็สิ้นปีแล้วนะคะสิ้นปีนี้ก็สิ้นปีนี้ก็ครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วเนาะ
นะครับทำบุญนะ ใช่ครับก็งาน
ก็ ก็จะแจกอะไรก็เดี๋ยว
ใช่
ดูกันใกล้ๆนะ ยังไม่แน่ใจ
ครับ
<laughs> เยอะ
ก็งานมาตรฐานจริงๆ กรรมการก็
กรรมการก็นะคะพรีเมียมทุกคนนะคะ
นะฮะมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ นะฮะครั้งนี้คนเข้ามาส่งพระกันเยอะ แล้วก็พระที่ก็เน้นตรงว่าไม่ผ่านเนี่ย
ไม่ติดไม่ผ่านไม่เข้าไม่เข้าเกณฑ์
เราคัดออกก็
คัดออกก็เยอะนะคะรอบนี้เป็นร้อยเลยนะ
เยอะเยอะนะครับเป็นร้อยเลยนะ ครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงว่าถ้าคัดออกเราก็มีให้ท่านสามารถที่จะเอาพระอื่นมามาส่งได้ใหม่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่คือเราคัดตามเกณฑ์มาตรฐานนะคะ
นะ
ถ้าผ่านเราถึงรับนะ ถ้าไม่ผ่านเราก็จะให้คำตอบว่าพระท่านไม่ผ่านเพราะสาเหตุอะไรนะบางทีอาจจะไม่ถึงยุคหรืออาจจะย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะอธิบายให้ท่านเข้าใจว่าพระที่ท่านถือนะเป็นพระชุดไหนนะคะ ถ้ายังไงก็น้องกันฝากงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ด้วยนะคะ ช่วยการรักษางานดีๆ มีมาตรฐานนะคะ ของชมรมอนุรักษ์ ในส่วนของพระเครื่องพระบูชานะคะ ก็ยังมีอีกหลายชมรมนะคะ ที่เป็นมาตรฐานอย่างเรา บางชมรมไม่ใช่มาตรฐานก็อย่าไปร่วมนะคะ จะเสียใจภายหลังเนาะ คัดงานดีๆนะคะ แล้วก็จะได้ภูมิใจในส่วนที่ตัวเองได้มานะคะ ถ้วยของเราคือถ้วยทรงเกียรตินะคะ ถ้วยเกียรติยศนะคะ ได้มา ได้จากผู้ใหญ่ใจดีที่เขาสละเวลา
ใช่ครับ
มาร่วมงานนะคะ ก็เรามีมาตรฐานทุกด้านนะคะ ก็ได้ไงเชิญร่วมงานครั้งต่อไป
นะครับ ครั้งที่สิบหกนะครับ
ใช่ค่ะ
มีจัดมาสิบหกครั้งแล้วนะครับ
สิบหกครั้งแล้วค่ะ ก็ก็ถือว่าเป็นอะไรที่การันตีได้แล้วนะคะ ว่าของเราได้มาตรฐานขนาดไหนคะ และทุกครั้งที่เข้าคนที่เข้างาน
ครับ
ก็อุ่นหนาฝาคั่งนะคะ
คุยกันคุยกันเป็นเหมือนญาติพี่น้องกันครับเราเป็นกันเองนะฮะ
อึดอัด ใช่ค่ะใช่ใช่ เราเป็นกันเองกับทุกท่านนะคะ เราให้ความรู้ให้ความเข้าใจในฐานะญาติมิตรสนิทกันนะคะ
ใช่ครับ มีคำถามเราก็ตอบ เราก็พยายามตอบให้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครั้งที่สิบหกนะคะ แต่รายละเอียดต่างๆเนี่ยน้องกันจะโพสต์เฟซให้ทราบนะคะ
จะค่อยๆทยอยนะครับ ตามเฟซ
ใช่ใช่
ของของเรื่องกันนะครับ ก็คือชื่อกัญชลีเลยนะครับ ภาษาไทยนะครับ
ใช่ก็ก็ถ้ายังไงก็ ถ้าติดต่อมาทาง message ก็ได้ก็ inbox กันเข้ามาคุยนะคะ
หรือเบอร์โทรเบอร์โทร
ใช่หรือเบอร์โทรที่ที่เราลงไว้ให้ตลอดเวลานะคะ
ง่ายดีนะครับ
ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนกับเราก็
ครับ
inbox อินมาเอเอทักเฟซมานะคะ ก็กัญชลีอนุรักษ์พุทธศิลป์เนาะ
นะครับภาษาไทยนะครับ
ง่ายๆเลยนะคะเฟซเราง่ายๆหรือไม่ก็เข้าไปในส่วนของ
ยู ยูทูบ YouTube ก็ช่อง
เออ
อนุรักษ์พุทธศิลป์ภาษาไทยนะครับง่ายๆนะครับหรือ
ใช่ค่ะใช่
TikTok ก็มีนะครับชื่อ
นะฮะเรามีทุกช่องทาง
ชื่ออนุรักษ์พุทธศิลป์ภาษาไทยเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆพิมพ์ง่าย
หรือ หรือไม่หาเราไม่เจอก็อนุรักษ์พุทธศิลป์ยังไงเจอเราแน่ค่ะเราอยู่ทุกส่วนของอนุรักษ์พุทธศิลป์ใช่ค่ะ
ๆครับ ติดต่อง่ายนะครับมีปัญหาติดต่อได้หมดนะครับ
ใช่ ติดต่อกันได้นะคะ คุยกันได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์น้องกันน้องกันรับตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะยกเว้นสองทุ่มกันไม่รับแล้ว
อืมนะครับ
<laughs> กันนอน
อ๋อที่เคลียร์งานนะครับ
<laughs> ได้ค่ะ และถ้ายังไงน้องกันฝากงานครั้งที่สิบหกด้วยนะคะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
ครับสามสิบพฤศจิกายนนะครับสองพันหกสิบแปดนะครับ
ใช่ค่ะ หลังกฐินเรามีนัดกัน
งานดีงานดีจริงๆนะครับมีคุณภาพนะครับ
นะคะ แล้วรอบนี้เอ่อเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆน้องกันจะแจ้งให้ทราบว่ามีอาการมีอะไรอัปเดตบ้างนะคะ
ครับ
แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในส่วนของการจัดงานแต่ละครั้งเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราก็ไปเจอกัน
นะครับเจอกันนะครับมีอะไรติดต่อได้เลยนะครับคุยกันง่ายๆนะครับ
ค่ะ เราไปเจอกันอีกทีนะคะ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกาที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ และน้องกันจะลงเฟซให้ให้รู้เรื่องประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานประกวดเรื่อยๆนะคะ
ครับ
แล้วเราเจอกันแน่นอนค่ะ วันที่
ขอบคุณมากครับ
สามสิบ พฤศจิกาค่ะ เราเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ